มาเปิดอู่อันนี้หมอย มาเปิ้นเสนอหมอยได้มาก็ มีกะว่าโกไอ้เนี่ย นี่มาเปิดอู่ก็แล้วกินบ่ไม่โทหมอยเนี่ย ขนาดหมออิ่มได้ยังต้องเข้า 1,500 เนี่ย
ตั้งปูนนี่ถึง 1,000 กะ
ถึงอยู่
ประมาณ 1,000
ก็มันจะเสียหลาย เฮาก็ เฮาฮู้อยู่นี่ว่ามัน
หัวก็ขนาด 1,000 ก็ได้กำไรอยู่
เออ เฮาฮู้อยู่นี่มันใส่หลายได้น้อยก็จ้ะ
นี่แค่
เออ ไม่
ก็มาอยู่ทำกินให้สบาย
นั่นนี่ นะมีก็ว่าโก อู่มันฮู้เรื่อง โกมาใส่ โกมาเสียภาษี โกมันมากิ่ว มีก็ว่ากับสันจิ
เสียก็เปิ้นหา มีไผว่าเสียนี่ล้าน 2 ล้านไหน
ก็ใจเหรอ จุ่มก็ว่าเหรอ
เกี่ยว
ก็ตอนเช้า นี่ในซอยค่ะ ในซอย ในเขา ในบ้านจ้ะ จะเป็นเส้นทางถนนใหญ่จ้ะ